สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ เช่นเคยนะกับวิดีโอ training ของเพจ PT Easy BIM นะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่กับตัว SketchUp นะครับ มีแฟนเพจนะครับ สอบถามเข้ามาทาง Line Open Chat นะครับ สอบถามมาว่า Section Box นะครับ บางครั้งนะ สับสนว่าทำยังไง บางทีตัดไปแล้วนะครับ ตัว Section Plan ยังอยู่นะ ปิดยังไงอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าบางครั้งอาจจะเป็นมือใหม่หรือว่าไม่ค่อยได้ใช้งานตรงนี้นะอาจจะลืมไปบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะ สรุปนะครับสั้นๆง่ายๆนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะขอปิด ไลน์นิดนึงนะครับ เพราะว่าแฟนเพจสอบถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเพื่อง่ายๆนะครับ ผมจะทำเป็น แบบนี้นะครับ แล้วก็ offset เข้ามานะครับ3 enter แล้วก็ ดันขึ้นมา 3 enter แบบนี้นะครับ face นี้ลบไปนะครับ นี่ผม make group ไว้เลยนะครับ นี่ครับวิธีการนะครับผมจะตัด section นะครับให้เราเลือกชุดคำสั่ง section ขึ้นมาก่อนนะครับ จะเป็นชุดคำสั่งนี้นะครับนี่ที่ชื่อว่า section นะครับ ใครที่ไม่มีนะครับให้คลิกขวาที่ toolbar นะครับ ตรงไหนก็ได้นะบริเวณ toolbar นะครับ คลิกไปเลย ตรงไอคอนก็ได้นะครับ ตรงไหนก็ได้ แถบบริเวณนี้ทั้งหมดนะครับ สามารถคลิกได้ คลิกทับที่ไอคอนยังได้เลยนะครับ คลิกไปนะครับ แล้วก็หาคำว่า section นะครับ นี่ตัวนี้ถ้าของใครไม่มีนะ มันจะไม่มีติ๊กแบบนี้นะครับ กดเข้าไป section นะครับ หน้าจอมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เรามาดูตัวแรกคืออะไรนะครับ section plane นะครับ display section plane แล้วก็จะเป็น display section cut กับ display section fill นะครับสองตัวนี้ส่วนใหญ่ by default เขาจะเปิดมาคู่กัน เดี๋ยวเรามาดูว่า ตัวไหนใช้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นครับแน่นอนครับ ถ้าเราจะตัด section เราก็ต้องมาคลิกที่ตรงนี้ครับ section plan นะครับ คลิกเข้าไป เขาก็จะมีแถบมาให้เรานะครับ เราสามารถที่จะใช้คีย์บอร์ดนะครับในการล็อกแกนได้เหมือนที่เรารู้กัน อย่างเช่นผมจะตัดด้านบนนะครับ ผมกด ล็อกไว้มันจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ผมคลิกไปตรงไหนก็ได้ก่อนเนี้ยครับ ครั้งหนึ่ง นะครับ ตรงไหนก็ได้นะครับ ข้างบนขอให้มันเป็นแนวสีน้ำเงินนะครับ คลิกปุ๊บ ชื่อตรงนี้นะครับ จะพิมพ์หรือไม่พิมพ์ก็ได้นะครับ กดโอเคพอเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็มา คลิกที่ตัว section นะครับ แล้วก็ออกคำสั่ง move ครับ ก็ move หาตำแหน่งที่เราต้องการแบบนี้นะครับ ปุ๊บเรียบร้อยครับ ได้แล้วเราก็ได้ section เรียบร้อยอ่ะเคลียร์เมาส์นะครับ เคลียร์เมาส์ปึ๊บปึ๊บเคลียร์เมาส์ก็คือ space bar เนาะนะครับ เคลียร์เมาส์ให้พร้อมทำงานฟังก์ชันอื่นนะครับ นะครับ นี่นะครับ พอเราตัด section เสร็จปุ๊บนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมขอเปิด top view นะครับอ่ะลักษณะแบบนี้แบบนี้อ่ะ parallel projection นะครับ หลายๆคนเอ้า แหมแล้วผมจะทำยังไงนะหลายๆคนนะครับอยากจะปิดตัวเนี้ย ปิดไม่เป็นนะโดยเฉพาะมือใหม่นะครับก็เลยทำการ คุม delete ไม่ถูกต้องนะครับนี่ไม่ถูกต้องนะครับผม Ctrl Z กลับมาใหม่นะครับ วิธีการจะปิดตัวนี้นะครับ เรามา ใช้คำสั่งตัวนี้ครับ display section plane นะครับกดเข้าไปจึ๊บมันก็จะปิดแล้วเห็นไหมครับ มันก็จะปิดแล้วนะครับ อยากจะเปิดใหม่ก็คลิก เปิดใหม่ก็คลิกอย่างนี้นะครับ คลิกคลิกเห็นไหมครับง่ายง่ายได้นะครับอยากจะปิดก็กดตัวนี้นะครับแล้วตัวนี้คืออะไรล่ะนะครับถ้าผมกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย เห็นไหมฮะ ไอตัวที่ตัดไว้นะครับมันก็จะโผล่ขึ้นมาบางครั้งเราอยากจะดูเนาะว่าเอ๊ะไอข้างบนเนี่ย มันมีอะไรนะนะครับผมลอง move แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ผมปิด display section plane นะครับกดเข้าไปเห็นไหมฮะมันก็จะ โชว์ขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมเปิดให้เห็นว่าเป็นยังไง นะครับ แบบนี้นะครับ เนาะเพราะว่าตัวแถบ section จะอยู่ตรงนี้นะครับส่วนตัวนี้คืออะไรเนี่ยครับ section fill จึ๊บ เวอร์ชันใหม่จะมี section fill นะครับความหมายคือถ้าเราไม่กดมันก็จะเป็นนี่เป็นหลุมแบบนี้นะครับนี่มันก็จะเปิด face นะครับแต่ถ้าเรากดปุ๊บมันก็จะเขาก็จะ fill เป็น section fill มาให้นะครับแล้วสีตัวนี้เปลี่ยนยังไงนะครับเราก็ต้องมาดูที่สไตล์นะครับ เราต้องมาปรับที่สไตล์นะครับเดี๋ยวไปดูที่ คลิปนะครับการเจาะลึกการปรับสไตล์นะครับตัวนี้มันก็จะมีให้เราปรับอยู่ หลายๆคนอยากจะเอาเป็นสีแดงสีน้ำเงินสีเขียวสีอะไรนะครับปรับตรงนั้นได้เลยนะครับแบบนี้นะครับ ทบทวนนะครับเดี๋ยวผมเปิดตัวนี้มาก่อนเนาะนะครับทบทวนนะผมจะสร้าง section ขึ้นมาอีกตัวนึงผมจะตัดด้านนี้ขึ้นมาบ้างผมล็อกแกนครับ ล็อกเข้าไป โอเคจากนั้นนะครับผมก็จะ move ไปในตำแหน่งที่ต้องการ แบบนี้นะครับเรียบร้อยนะครับทีนี้นะครับเรามาทบทวนว่าปุ่มไหนคืออะไรนะครับ ปุ่มนี้นะครับ display section plan นะครับก็คือเป็นการซ่อนนะครับซ่อนตัว section นั่นแหละนะครับตัวนี้นะครับก็คือโชว์ เห็นไหมครับ นี่มันจะเป็นรูปรอยตัดขึ้นมาเลยนะครับนี่โชว์ ตัวตัด กับตัวนี้จะเป็น ตัวนี้จะใช้คู่กับคู่กันนะครับก็คือจะโชว์ผิว กับเปลือยผิวนั่นเองนะครับ แบบนี้ แบบนี้ นี่ครับก็จะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ครับ เนาะก็หวังว่า คลิปสั้นๆนี้น่าจะ ขยายความทำให้การใช้ section นะครับ เข้าใจมากยิ่งขึ้นเนาะนะครับก็มีคำถามก็สอบถามเข้ามาได้นะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับแอดมินเพจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ